สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet มาใหม่มาแนะนำนะครับเป็นการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมเล่นเกมตรงนี้เลยนะครับง่ายๆไม่ยากนะครับในการถอนเงินเนี่ยมี 2 แบบนะครับผมแบบแรกนะครับเป็นการถอนเงินตั้งแต่ 1,400 บาทถึง 7,100 บาทเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับแบบที่2นะครับผมจะเป็นการใช้คะแนนเหรียญทองในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นะครับถอนได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 บาท การถอนเงินสูงสุดเนี่ยไม่จำกัดนะครับใครที่อยากจะทำเงินจากการเล่นเกมฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในการสร้างรายได้เสริมฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับรับเงินเข้าบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับเป็นแอปหาเงินฟรีมาใหม่นะครับโดยที่เราไม่มีค่าสมัครไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับได้รับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับทำเงินอย่างไรฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android นะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเป็นแอปใหม่แอปนี้เลยนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นแอปนี้ในส่วนของโฆษณาจากแอปต่างๆมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำเงินจากแอปนี้นะครับผมใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยส่วนใครที่ค้นหาไม่เจอก็กดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะมีลิงก์ดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้เลยเมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับพอเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วเนี่ยทางแอปเขาก็จะแนะนำขั้นตอนวิธีการสมัครให้เราเลยนะครับมี 2 วิธี 1 คือ Facebook 2 คือตัว Google นะครับหรือว่าอีเมลเราสามารถเลือกช่องทางในการสมัครของเพื่อนๆได้เลยตามความสะดวกในการสมัครใช้งานได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะอยู่ในหน้าแอปแบบนี้เลยนะในส่วนของเมนูนะครับของแอปนี้นะครับผมมีทั้งหมด 3 เมนูด้านล่างนะครับเมนูที่1นะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการชวนเพื่อนมาหาเงินนะครับเพื่อนดูวิดีโอคุณนอนลงและก็ทำเงินนะครับตรงนี้เขาเขียนไว้ด้านบนนะในการทำเงินตรงนี้นะครับก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการแนะนำเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทุกคนก็จะได้รับเหรียญทองเพิ่มขึ้นจะได้รับเงินมากขึ้นจากการใช้งานปกตินะครับถ้าเราอยากจะมีรายได้ทุกวันนะครับก็แนะนำเพื่อนด้วยวิธีการแนะนำเนี่ยแนะนำได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดวิธีการแนะนำเพื่อนนะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับคำเชิญนะครับกดเข้าไปคลิกเดียวนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแชร์โปรโมทต่อได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหนนะครับส่วนด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีในส่วนของการใส่ ID คำเชิญนะครับในการใส่ ID คำเชิญตรงนี้เนี่ยถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดแนะนำไว้ให้ก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับอันนี้คือการแนะนำเพื่อนนะต่อมานะครับผมเมนูที่2นะครับเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของงานประจำนะครับก็คือการทำภารกิจในเกมเพื่อที่จะรับเงินเพิ่มเติมและก็เหรียญทองเพิ่มเติมนะครับในการทำภารกิจตรงนี้มีอะไรบ้างแล้วก็มาดูแบ่งปันทุกวันนะครับรับเงิน 4.7 บาทนะครับดาวน์โหลดแอปและลองเล่นอีก14 บาทนะครับดูวิดีโอเพื่อรับสิทธิประโยชน์นะครับ4 บาทนะครับเสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะครับ5 ครั้งนะอีก4 บาทแล้วก็เวลาออนไลน์นะครับในการใช้งานเนี่ยอีก4 บาทนะครับเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับรับอีก14 บาทนะครับผมแล้วก็เวลาจำกัดนะครับอีก14 บาทตรงนี้เราสามารถทำภารกิจได้ทุกวันเลยนะครับต่อมานะครับผมเมนูด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของเมนูที่3เนี่ยเป็นงานมากขึ้นก็คือการทำภารกิจในเกมโดยการเข้าไปเล่นเกมเพื่อที่จะรับครั้งละ 29 เหรียญทองในการเล่นเกมแต่ละเกมเนาะตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับแนะนำให้เราเล่นเพื่อรับคะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะครับสำหรับเงินรางวัลอื่นๆที่เขาแจ้งภายในการทำภารกิจตรงนี้มันไม่ได้จริงนะครับอย่าหลงเชื่อนะในส่วนของตรงนี้นะครับย้ำว่าเฉพาะตรงนี้นะเพราะว่าบางคนอาจจะเหมารวมทั้งหมดในเกมนะครับหรือว่าในแอปนี้นะเมื่อกี้มีการแจ้งเตือนรับเงินรางวัลนะครับมันก็จะให้เราเปิดผ่านตัว Google นะแต่ผมจะไม่เปิดแล้วก็ไม่เข้าไปรับเงินนะครับผมจะเล่นเพื่อรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะครับผมอันนี้คือทั้ง3เมนูด้านล่างนะต่อมานะครับผมจะแนะนำวิธีการเล่นเกมสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกแล้วยังไม่เข้าใจในส่วนของการเล่นนะครับก็ตรงนี้นะครับมันจะมีตัวรูปผลไม้นะครับด้านหน้าจอตรงนี้เลยนะครับก็ให้เรากดเลือกรูปภาพอย่างน้อย3อันนะครับปุ๊บมันจะเรียงลงมาด้านล่างนะครับเราก็แค่กดให้หมดทุกอันนะครับกดไปให้หมดเลยว่าอันไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับผมนี่ครับเราก็กดไปนะเพื่อที่จะให้มันหมดตรงหน้านี้ไปนะครับหนึ่งเลยคือเราจะต้องดูว่ามันเต็มหลอดหรือยังถ้ามันเต็มหลอดแล้วเนี่ยก็คือมันจะโอเวอร์นะอย่าให้มันเต็มหลอดนะครับเราก็พยายามดูด้านล่างด้วยนะในการกดนะครับเราจะต้องกดให้ครบ3อันนะเมื่อกี้ได้ตั๋วเงินขึ้นมาที่ด้านบนด้วยนะก็เล่นๆไปนะครับได้ตั๋วเงินด้วยนะอย่างเช่นแบบนี้เกมมันจะจบแล้วนะครับผมเกมมันจะจบนะครับแบบนี้มันจะจบก็คือมันไปต่อไม่ได้นะพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะจบเกมหรือว่าโอเวอร์ไปเพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันเต็มแล้วมันไม่สามารถเรียงต่อได้สนามเต็มแล้วนะครับผมบวกหัวใจขึ้นมานะครับเราสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับโดยการกดดูวิดีโอตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็กด no thank ไปเลยแล้วก็ทำการเริ่มเล่นใหม่นะครับผมก็วิธีการเล่นเนี่ยก็กดเล่นง่ายๆเลยนะครับเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะครบในส่วนของ ตัวรูปภาพนะครับต่อไปเรื่อยๆนะตรงนี้เนี่ยคุณต้องการซื้อไม้ขีดไฟหรือไม่นะครับถ้าเราต้องการซื้อนะครับเราก็กดซื้อแล้วเราก็จะได้บวกเงินขึ้นมาด้วยแต่ถ้าเราไม่ซื้อเราก็กดเสแสร้งไปนะครับแล้วเราก็เล่นต่อนะครับผมนี่ครับนี่คือการตอนการเล่นจากที่ผมลองเล่นดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับในการทำเงินเพราะว่าในการเล่นเกมทุกเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเล่นวันเดียวแล้วถอนเงินได้เลยนะครับถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวเนี่ยมันใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการเล่นเกมตรงหน้าจอหลักตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมเรามาดูที่ด้านบนกันบ้างนะครับในส่วนของการทำเงินหรือว่าในการถอนเงินเนี่ยมีตรงไหนอย่างไรนะครับด้านซ้ายมือนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ2เสนอนะที่เป็น700บาทนะครับสุ่ม8ครั้ง 100% รับรางวัลทั้งหมดนะครับลองกดโกดูนะครับมันก็จะเป็นการสุ่มนะครับรับเงินสูงสุดถึง700บาทเป็นเงินในเกมนะทุกคนไม่ใช่เงินที่เราจะได้รับเข้าบัญชี True Money Wallet เนาะกดยินดีรับนะครับแล้วก็ทำการสุ่มไปนะทั้งหมดอีก1ครั้งนะตามยอดที่มันเหลือไว้นะโอเคครั้งนี้ได้มาที่20นะครับกดยินดีรับนะเหลือ0ครั้งและในการสุ่มนะครับก็คือหมดแล้วนะครับไม่มีการจับฉลากอีกต่อไปนะครับแล้วก็หมดการสุ่มแล้วเรียบร้อยนะครับผมยอดเงินนะครับตัวเขียวเนี่ยมันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมเป็น 77.85 นะครับในส่วนของยอดเงินตัวเขียวตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำการถอนได้นะครับนี่ครับการเบิกเงินนะครับในการถอนเงินตรงนี้นะครับผมมันเริ่มต้นที่ 1,400 บาท ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับตัวเงินตรงนี้เนี่ยเราหาได้จากการเล่นเกมเลยนะครับก็คือการกดรูปภาพผลไม้เมื่อกี้เนี่ยกดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะได้รับตัวเงินตรงนี้มาแล้วก็จะมีในส่วนของภารกิจในแต่ละวันนะครับที่เราสามารถทำแล้วก็รับเงินตรงนี้นะครับผมถอนเงินสูงสุดที่ 7,100 บาทถือว่าเยอะมากๆนะครับจากที่ผมดูยอดการถอนเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานมากกว่าจะครบ 1,400 นะครับหรือว่า 7,100 บาทใช้เวลานานมากนะแต่ถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับแต่ดูว่าตรงนี้มันยากไปเราก็กดย้อนกลับมานะครับแล้วเราก็มากดตรงเหรียญทองที่อยู่ด้านขวามือ279นี่ครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นการใช้คะแนนเหรียญทองในการที่จะเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet ได้เหมือนกัน ในส่วนของคะแนนเหรียญทองจะใช้อยู่ที่ 10,000 เหรียญทองจะเท่ากับเงิน 10 บาทเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็สามารถรับเพิ่มเติมได้จากการเก็บสะสมในส่วนของตรงนี้นะครับผมเป็นหนังสือภาพประกอบนะครับถ้าครบตามจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถทำเพิ่มเติมได้ แต่ถ้าเราอยากจะได้รับเหรียญทองเยอะขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยก็กดชวนเพื่อนทำเงินนะครับก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเอง ในการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันจะได้รับเหรียญทองนะนี่เห็นไหมการเชิญเพื่อนนะครับมันจะได้รับคะแนนเหรียญทองนะครับแล้วก็หาคะแนนเหรียญทองจากการทำภารกิจหรือว่าจากการเล่นเกม แล้วก็จากการเชิญเพื่อนได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะทำการถอนเงินโดยการใช้คะแนนเหรียญทอง หรือถ้าใครเล่นเกมไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยทำการเก็บสะสมครบ 1,400 บาทก็ทดลองถอนดูก่อนได้เลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมมาสาธิตวิธีการเล่นและก็วิธีการใช้งานในส่วนของแต่ละเมนู การถอนเงินเนี่ยยังไม่ครบยอดขั้นต่ำนะครับถ้าครบยอดเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้อีก1คลิปวิดีโอนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ